สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่อง พลายหนุ่มสิงห์นะครับ วันนี้เราพามาแอบดู คุณสิทธิ์นะครับ ว่า ตอนที่เขาอยู่คนเดียวนะครับเขามาทำอะไรกับช้างนะครับ แต่ละวันนะครับ เขาทำอะไรกับช้างนะครับ แต่ละวันนะครับ เราพามาดูกันนะครับ นี่นะครับ เราพามาดูควานสิทธิ์นะครับ นี่เราเอฟเอฟท้ายนะครับนี่ เราอยู่ข้างในบ้านนะครับ ควานสิทธิ์ก็เดินไปนะครับ เราพามาดูนะครับว่า ควานสิทธิ์ทำอะไรกับช้างบ้างครับ แต่ละวันครับ
เองก็พยายามเดินเข้ามาเรื่อย
นี่ครับ เรามาแอบถ่ายนะครับ ส่วนพายหนุ่มสุรินทร์ก็ ไปอยู่แถวข้างล่างครับ นี่ครับควานสิทธิ์นะครับ เขาทำอะไรกับช้างในแต่ละวันนะครับ อันนี้เขาอยู่คนเดียวนะครับ เรามาแอบถ่ายนะครับ เราค่อยๆเดินมาหาเขาแล้วครับตอนนี้
ๆโอ้ยผมตาทะเลเนาะผมก็เห็นเจ้าเจ้าลงบ้าง ครับ
อ้าวทำอะไรครับ
เพิ่ง เอากล้วยตีสนิทกลับ ไปครับตรงนี้ครับผม ครับ เอามาตอนไหน
มานานแล้วครับ
สวัสดีครับผม
มาแอบดูควานสิทธิ์ทำอะไรกับช้างในแต่ละวันครับ
โอ้โหเองก็มาอย่างนี้ก็เป็นเนาะ อ๋อ
นี่นะครับ
โก้ครับ
กำลังป้อนกล้วยนะครับ
หิววะ อยากอยากย่างขึ้นเขาวะ อยากขึ้นไหมโอ้อยากย่างเออเดี๋ยวให้กินไปเรื่อย แซ่บบ่ดิ
ส่วนพายหนุ่มสุรินทร์ก็ไปอยู่แถวข้างล่างนะครับ เอาออกเดินเมื่อเช้านะครับ
สงสัยอยากเดินแล้วมั้งจริง สงสัยอยากเดินในหนุ่มสุรินทร์มั้งเนี่ย แล้วเองมาตอนไหนเนี่ย
มานานแล้วครับ
โอ้มานานแล้วเองอยู่ตรงไหนทำไมน้าไม่เห็น
มาแอบดูครับ อยู่ในบ้านครับ อยู่แถวในบ้าน
โอ้โห เองขโมยอย่างนี้นะ
<laughs>
หิวบ่ อยากย่างบ่ สีเหลือเดือทาน สีเหลือ หิวบ่ดิ หิวหรือทำทายเออ อยากย่างดิเนาะ ถ้าว่าหายางเด้เป็นจะไดล่ะ
นี่ครับ
คือบ่คือบ่ คือบ่
การป้อนกล้วยนะครับคุยกับช้างนะครับ
คือ อ่าติโต คือมั้งนะ
สร้างความคุ้นเคยนะครับ
คือบ่ อุ้ย เป็นจะไดนี่ เป็นเป็นเป็นตาให้กินกล้วยอีกบ่ ฮะ เป็นตาให้กินบ่ ตาให้กินอยู่นะแซ่บบ่นี่ แซ่บ
แสนรู้มากครับ
โอ้ยเก็บหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนคุยกับช้างครับ วันนี้
เก็บเก็บข้างล่างเก็บข้างล่าง โอ้ยเนาะสู้ก็ได้ แล้วสิตาให้กินกล้วยอยู่สิเก็บให้ยาก็อันนี้ให้ ถ้าอยู่คนเดียวน่ะจะทำอย่างนี้ประจำ เองมาได้ไง เองมาได้ไงไอ้ แสดงว่าเองจบร้อยเรื่อยๆนี่หว่าแต่เองไม่กล้าถ่าย
<laughs> สายแอบครับสายแอบ
โอ้
วันนี้เราก็มาเป็นตัวแทนให้คุณตานะครับ
ถ้าเองขโมยมาอย่างนี้นะโอ้ยไม่มาดีกว่า ครับผม
ในช่องพลายหนุ่มสิงห์นะครับ
อยากกินอีกไหม กินอยากกินอีกใจเย็นๆ พอแล้วหมดแล้วหมดงบประมาณ มาได้ไง เองมาได้ไง โอ้โห ว่าไงน้องชีน้าถามว่ามาได้ไง
เดินมาสิครับ
เอาเองแสดงว่าเองจบเลยมากะระยะตั้งนานแล้วไม่ใช่บอก
ครับผม
ยอมรับ อ่า ผมก็วิธีของผมก็แค่นี้แหละครับมีแค่สองคนไม่รู้น้องชิมาตอนไหน ผมก็เลย
อันนี้คือวิธีการเข้าช้างของควาญสิทธิ์นะครับ
ผมก็ไปเรื่อยๆตามภาษาของผมแหล้วครับผม ตีสนิทไปคนเดียวของผมอย่างนี้แหละ
สร้างความคุ้นเคยนะครับ
อ๋อ พอแล้วพอแล้วพอแล้วอยากอายกล้องวะ เฮ้ย
ครับผม อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โหน้องชิให้น้าไว้เองอีก